อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ จตุสัตถิสังวัชรุตตระปัญจสตาธิกานิ ดเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ โปตะปัตตมาสสะ เอกวีสติมังดินัง วารวเสนะพนะ ภุมมวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลกนนาสัลลักเขตัมบา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงแล้ว 2,564 พรรษา ปัจจุบันสมัย กันยายนมาส สุรทินที่ 21 อังคารวาน พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับ ด้วยประการฉะนี้ อิโตปรังสักกัจจังธัมโมโสตัพโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิทดังจะได้แสดงต่อไป โดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อวิชชายะนิวุโตโลโก เววิชชานัปปกาสติ จัปปาภิเลปนังบรูมิ ดุขมัสสะมหัพพยัน ติ บัดนี้ จะแสดงธรรมะ พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาพระธรรม เบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ทำสมาธิให้เกิดขึ้น เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม โลกถูกอวิชชาปิดบังแล้ว ไม่ปรากฏ เพราะความตระหนี่ เรากล่าวความอยากว่า เป็นเครื่องฉาบทาโลก ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกนั้น ความทุกข์ร้อน เป็นสภาพธรรมดา ที่คนทั่วไป มักประสบพบเจอ เมื่อมีใจที่ร้อน ก็อาจแสดงออกสู่ภายนอก ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกลายเป็นทำให้ โลกร้อน ภาวะการโลกปัจจุบัน ประสบปัญหาหลายอย่าง ทั้งภัยธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม หรือภัยจากมนุษย์ เช่น การทำร้าย สู้รบโจมตีกัน เพราะแย่งชิงอำนาจผลประโยชน์เป็นต้น ทุกวันนี้ โรคระบาด ก็ถือเป็นภัยที่ร้ายแรงอย่างหนึ่ง ส่งผลกระทบต่อทุกๆคนบนโลก การเกิดภัยอันตรายต่างๆล้วนย่อมมีสาเหตุ และ ต้นเหตุที่แท้จริง ของภัยที่เกิดขึ้นบนโลกทุกวันนี้ เกิดจากอะไร เป็นไปได้ว่า ต้นเหตุที่แท้จริงเกิดจากมนุษย์ คำว่ามนุษย์นั้น เป็นศัพท์ ที่มาจากภาษาบาลี จากคำว่ามนะ ที่แปลว่าใจ กับ คำว่า อุสสะ ที่แปลว่าสูง รวมกันเป็นคำว่า มนุษย์สะ หรือมนุษย์ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป มีความหมายว่าผู้มีใจสูง แบบไหนที่เรียกว่ามีใจสูง พระพุทธองค์ตรัสว่า กิจโชมนุสสะปฏิลาโภ การได้ความเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก เพราะความเป็นมนุษย์ บุคคล ต้องได้ด้วยความพยายามมาก ด้วยกุศลมาก เมื่อบุคคลเพียรทำบุญกุศล เพียรละบาปอกุศล บุญกุศล ก็เป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้สะอาด มีความหมายของคำว่าบุญว่า ชำระ ฟอก ล้าง บริสุทธิ์ สะอาด หรือกรรมดี ความดี ความสุข เมื่อบุคคล ประกอบบุญกุศลมากๆ จิตใจของบุคคลนั้น ก็จะถูกชำระฟอกล้างให้บริสุทธิ์สะอาด บุคคลนั้นจึงมีความสุข คือมีจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาด หรือ เรียกง่ายๆว่า จิตใจดี จิตใจดี ก็จะเป็นตัวดึง ให้ไปสู่ที่ดีๆ เมื่อจิตผ่องใส สุคติย่อมเป็นที่หมาย ดังพระบาลีว่า จิตเตอสังกิริเท สุคติปาติกังฆา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นอันหวังได้ จิตเต สังกิริเท ดุคติปาติกังฆา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุกขติเป็นอันต้องหวัง โดยหลักธรรมชาติ สิ่งใดที่ใกล้เคียงกัน ก็มักจะดึงดูดกัน ในที่นี้ ใจที่ดี ก็จะดึงสู่ภาวะที่ดี หรือภพภูมิที่ดี เช่น มนุษย์เป็นต้น ซึ่งสอดคล้องกับคำเปรียบเปรยว่าผู้มีใจสูง แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะ เรื่องกรรมเป็นเรื่องที่ซับซ้อน มีให้ผลดีหรือผลชั่ว หรือที่ชอบใจและไม่ชอบใจ บุคคลทำกรรมอันใดไว้ จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเป็นแน่ สิ่งที่จูงใจปุถุชน เรียกได้ว่าไฟตัณหา คือไฟ ที่ทำให้ดิ้นรน ความร้อน เป็นกิริยาที่เกิดขึ้นทางร่างกาย หรือทางกายภาพ ทั้งทางจิตใจหรือนามธรรม ขึ้นชื่อว่าความร้อน โดยมาก เป็นไปในทางไม่ดี หรือทางลบ เช่น ใจร้อน บุคคลที่ได้ชื่อว่าใจร้อน ก็เป็นการกล่าวเปรียบเปรยอันหมายถึง คนที่มีความกระวนกระวายใจ มักทำอะไรลงไปโดยขาดสติ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดผลเสียตามมาได้ จะกล่าวว่าความร้อนนั้น คล้ายกับความทุกข์ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน เพราะ ความร้อน ทำให้อยู่ไม่สุข คืออยู่ทนอยู่นิ่งไม่ได้ บุคคลที่มีความทุกข์ ก็มักจะกระวนกระวายใจ อยู่นิ่งๆให้สงบสงบไม่ได้ ซึ่งความหมายของคำว่าทุกข์ ก็คล้ายๆกับคำว่าร้อน คือทนอยู่ไม่ได้ เมื่อบุคคล เกิดความทุกข์ร้อนในใจ ก็จะส่งผลออกมาต่อการกระทำเช่น ทุกข์ร้อนเพราะโกรธเคืองว่าคนนั้นทำร้ายเรา คนนั้นชนะเรา ก็มักจะหาทางออกด้วยการแก้แค้น หรือแม้ไม่ได้กระทำโดยทันที ก็มักจะมีความรู้สึกทุกข์ร้อนใจ ชีวิตไม่สงบสุข เช่น นอนหลับได้ยาก เพราะความคิดต่างๆที่โกรธเคืองผู้นั้นผู้นี้ยังวนเวียนอยู่ในตัวเรา สติจึงไม่สงบ หรือ ไม่มีสมาธิกับเรื่องเฉพาะหน้า ในการจะทำธุระต่างๆแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เช่น อ่านหนังสือเป็นต้น บุคคลธรรมดา ย่อมไม่อาจตัดความโกรธขุ่นเคือง ผู้นั้นผู้นี้ได้ เบื้องต้น ก็ให้ฝึกใช้ความอดทน คืออย่างน้อย เมื่อมีอะไรไม่ชอบใจมากระทบอารมณ์ ก็ฝึกระงับการแสดงออก เพราะบุคคลทั่วไปอาจขาดสติ จนถึงกับ ลงไม้ลงมือประหัตประหารกัน กลายเป็น เรื่องราวใหญ่โตได้ เช่นการใช้รถใช้ถนน เมื่อขับรถก็อาจเกิดการกระทบกระทั่งกัน หรือเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดจากที่เห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยๆ ก็มักจะเกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน ฉะนั้น บุคคลจึงควรใช้สติให้มากๆ ดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาท เพื่อให้ได้หลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ ซึ่งถ้าบุคคล อบรมตนฝึกฝนมาดี มีสติ ไม่ประมาท มีขันติ มีความอดทน ก็จะช่วยบรรเทาเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาได้ เหตุการณ์ต่างๆบางครั้ง เข้ามากระทบโดยตรง บางครั้งมาโดยอ้อม พระพุทธองค์ตรัสสอนให้รู้จักสำรวมอายตนะภายใน คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อรับรู้ภาพ หรือเสียงเป็นต้น ทั้งที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ปัจจุบันสิ่งต่างๆสามารถเข้ามายั่วยุอารมณ์ได้ โดยง่ายเช่น อุปกรณ์สื่อสารที่รวดเร็ว แสดงผลได้ทั้งภาพและเสียงที่ชัดเจน เรียกได้ว่า อายตนะ ภายนอกคือรูปเสียง อาจรวมถึงสัมผัส ก็รวมเป็นอุปกรณ์สื่อสารได้เพียงชิ้นเดียว และกระทบเข้ากับอายตนะภายใน คือตาและหูเป็นต้น ทำให้เกิดการรับรู้ข้อมูลที่รวดเร็ว บุคคลจึงต้องใช้สติ และสำรวมอินทรีย์พิจารณาให้มากๆ การกระทำในทุกๆเรื่อง ล้วนส่งผลกระทบต่อกันและกัน ไม่ใช่แค่เพียงบุคคลทำอะไรต่อบุคคล จึงจะส่งผลกรรมเท่านั้น จริงอยู่ การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาจึงจะเป็นกรรม แต่โดยแท้จริงแล้ว ถ้ามองให้ละเอียดจะเห็นได้ว่า แม้ไม่เจตนาก็เป็นกรรมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นบุคคล กระทำกรรมต่อบุคคล หรือบุคคล กระทำกรรมต่อสัตว์ หรือวัตถุต่างๆก็ล้วนเป็นกรรมทั้งนั้น นักเรียนตั้งใจเรียนหนังสือ ขยันศึกษาหาความรู้ ก็ส่งผลให้นักเรียนคนนั้นมีความรู้ดี สอบได้คะแนนดีเป็นต้น หรือบุคคลที่ทำการทุจริตในหน้าที่ ก็ย่อมถูกลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง แม้บางคราว บุคคลผู้ทำการทุจริตในหน้าที่ ยังเสวยสุขอยู่ นั่นเป็นเพราะผลกรรมยังไม่ให้ผล แต่ถ้ามองให้ละเอียด เมื่อบุคคลทำความชั่ว เช่นประพฤติทุจริตในหน้าที่ตนเป็นต้น ทันทีที่เขาทำความชั่ว บาปคือความไม่สบายใจ ก็อุบัติขึ้นในจิตใจของเขาทันทีเลย แม้กรรมชั่วที่ทำนั้น ยังไม่มีใครเห็น แต่สักวัน กรรมนั้น จะต้องเป็นที่ประจักษ์แจ้ง โดยเฉพาะ ความทุกข์ในใจนั้น บังเกิดขึ้นทันทีเลย เป็นความร้อน ที่เผาไหม้จิตใจ ให้กระวนกระวายใจอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น ถ้าบุคคลสงสัยในเรื่องกรรม พึงเข้าใจว่า สภาพอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจนี่แหละ เป็นผลกรรมอย่างแรก ที่ให้ผลทันทีเลย แต่ที่คนเราส่วนมาก มักยังทำชั่วกันอยู่ ก็เพราะยังมีอวิชชาคือความไม่รู้ ยังขาดสติ ขาดความรอบคอบ ยังมีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ ต้องการเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ อันหนึ่ง ความอยากได้อยากมี มิใช่ว่าจะเป็นผลเสียอย่างเดียว หากบุคคลมีธรรมประจำใจ ประพฤติสุจริต ความอยาก ก็อาจส่งผลที่ดีได้ อาจส่งผลที่เป็นประโยชน์ได้เช่น อยากทำความดี ก็ดิ้นรนขวนขวายทำความดี อยากมีทรัพย์สินมากๆ ก็เพียรพยายามประกอบสัมมาชีพ หรืออาชีพที่สุจริต ไม่รอคอยโชคลาภวาสนา ใช้สติปัญญาพิจารณางานที่ทำ รู้จักแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เพราะความขยันอย่างเดียว อาจไม่พอสำหรับความสำเร็จ เหมือนคำที่ว่า ขยันผิดที่100 ปีก็ไม่รวย ต้องใช้สติพิจารณา ใช้ปัญญาให้รอบคอบ แม้แต่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรือเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เช่น การส่งมนุษย์ไปสู่ดวงจันทร์ ก็มีข่าวว่าประสบความสำเร็จมาแล้ว นี้จึงแสดงว่า ความอยาก ถ้าใช้ให้ดี ก็ประสบผลดีได้ แต่โดยมากความดิ้นรนทะยานอยาก มักจะเกินพอดี คือเกินปกติ มีคำกล่าวที่ว่า ทรัพยากรในโลก เพียงพอจะเลี้ยงคนทั้งโลก แต่ไม่เพียงพอจะเลี้ยงคนโลภเพียงคนเดียว ทุกวันนี้ ปัญหาที่สำคัญและไม่ไกลตัวคนส่วนใหญ่ อาจไม่ทันคิด คือสภาวะโลกร้อน คนส่วนมากเคยได้ยินคำนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะต้องจัดการกับชีวิตส่วนตัว เช่น ปัญหาปากท้องเป็นต้น คือพยายามใช้ชีวิตตน และครอบครัวสังคมให้อยู่รอดเป็นเรื่องหลัก จึงไม่แปลกที่จะไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องของสภาวะโลก ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่โต เกินความรู้สึกว่าตนจะทำอะไรได้ ภาวะโลกร้อนคือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น จากภาวะเรือนกระจก อันมีต้นเหตุจากมนุษย์เพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ พร้อมกับทำลายธรรมชาติ เช่น ตัดไม้ทำลายป่า เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้แก่มนุษย์ ในที่สุด โลกไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ จึงทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น และสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนี้ นี้นี่เองเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์คร่าวๆถึงสาเหตุของปัญหา ในภาวะนี้ หากมองให้ลึกลงไป มนุษย์ก็คือต้นเหตุนี่เอง คือผู้ที่กำลังเผาโลก ซึ่งก็คือ ใช้ตัณหา ความทะยานอยาก ในจิตใจของบุคคล หรือเรียกอีกอย่างว่า โลภะโทสะโมหะ กิเลสทั้งสามนี้ เป็นดุจกองไฟสามกอง และเป็นมานานทุกยุคทุกสมัย เมื่อไฟกิเลสเผาตัวเองอยู่ การกระทำ ก็จะสร้างความเสียหาย ดุจแผดเผาทำลาย ทั้งตน ทั้งคนรอบข้าง ทั้งสรรพสัตว์ สิ่งมีชีวิต ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ไฟโลภะเช่น ความอยากได้ วัตถุต่างๆเกินความพอดี จึงได้ทำลายธรรมชาติเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ไฟโทสะเช่นความโกรธ ไม่พอใจ จึงได้ทำลายต่อสู้ หรือก่อสงคราม นำมาซึ่งความสูญเสียทรัพยากร ไฟโมหะเช่น การปล่อยปละ ละเลย ใช้ทรัพยากรบุคคล หรือ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองเช่น ในการบริโภค ใช้วัสดุทำลายธรรมชาติมากเกินไป หรือ ไม่รู้จักประหยัดน้ำไฟเป็นต้น โดยมักคิดแค่ว่า ตัวเองแค่คนเดียว ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อโลก และแน่นอน เมื่อทุกๆคนคิดเช่นนั้น ความสูญเสียใหญ่หลวง จึงบังเกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวและสะสมเป็นเวลานาน พระพุทธเจ้า ได้ทรงทราบวิธีแก้ความไม่สงบของโลก ได้ทรงปฏิบัติ เป็นการแก้ที่พระองค์เองก่อน คือได้ ทำลายกิเลสตัณหา โลภะโทสะโมหะในพระองค์ได้หมดสิ้น แล้วจึงได้ทรงตรัสสอนธรรมะ เครื่องล้างกิเลสแก่มนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความสงบสุขของโลก บุคคลทั้งหลายผู้ที่ต้องการจะช่วยโลก พึงพิจารณา สำรวจตน เริ่มต้นจาก ดูธรรมะในตนเอง แล้วให้ปลูกต้นไม้ คือต้นสติสัมปชัญญะ ปลูกต้นอิริโอตตัปปะ คือธรรมคุ้มครองโลก ปลูกต้นจิตสำนึก จนรวมกลายเป็นผืนป่าแห่งธรรมในใจตน สร้างสายน้ำแห่งปัญญา อันช่วยดับไฟแห่งกิเลสตัณหา ธรรมชาติอันเป็นธรรมะในตน จะเพิ่มพูนความสงบ เย็น ระงับความร้อนทุกข์ โลกคือหมู่สัตว์ อันหมายถึงสิ่งมีชีวิตมีมนุษย์เป็นต้น ก็จะใจเย็น เป็นคนดี เมื่อทุกคน เป็นคนดี มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม โลกจริง อันเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ก็จะลดความร้อน มูลเหตุแห่งโลกร้อน จึงเกิดเพราะตัณหาของคน ดับไฟตัณหา คือความร้อนในตน โลก จึงจะเย็นสงบสุขได้นั่นเอง มีอธิบายดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้